ได้เล่นด้วยกันสักครั้งก็ยังดีนะครับ โอ้โห แฮร์รี่เคนครับ เปิดเผยว่าอยากเล่นกับเลโอเนลเมสซี่ คงได้แอสซิสต์เพียบแน่ถ้ามีเขาอยู่ในทีมนะครับ ล่าสุดแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของไบเยิร์นครับ เปิดเผยว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยคือนักเตะที่อยากร่วมเล่นด้วยในทีมเดียวกันนะครับ เคนกำลังระเบิดฟอร์มสุดยอดเลยในฤดูกาลแรกกับไบเยิร์นที่ยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก สิบห้า นัดในทุกรายการ หลังย้ายจากสเปอร์ด้วยค่าตัวราวๆ หนึ่งร้อย ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดกับสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น ที่ถามว่ามีนักเตะคนไหนที่อยากจะเล่นด้วยกันหรือเปล่านะครับ แฮร์รี่เคนไม่รอช้าก็ตอบว่าลีโอเนลเมสซี่นะอยากร่วมเล่นด้วย มาฟังสิ่งที่แฮร์รี่เคนได้พูดถึงเมสซี่หน่อยเขาบอกว่าเออผมอยากร่วมเล่นกับเมสซี่นะเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ลงเล่นในเกมของเรา และผมก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถจ่ายแอสซิสต์ให้ผมได้เยอะเป็นกอบเป็นกำแน่เลย อันนี้คือสิ่งที่แฮร์รี่เคนได้พูดถึงลีโอเนลเมสซี่นะครับท่านี้ครับแฮร์รี่เคนเนี่ยเคยเผชิญหน้ากับเมสซี่ในฐานะคู่แข่งสองครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่สเปอร์เจอบาร์ซ่า ซึ่งเป็นบาร์ซ่าของเมสซี่ชนะหนึ่ง แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับ คือทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อนในเวที ยู ซี แอล แต่นานแล้วนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ถ้าหากว่าเมสซี่กับแฮร์รี่เคนมาร่วมงานอยู่ทีมเดียวกันทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงถ้าหากว่าทั้งคู่เล่นอยู่ด้วยกัน โอ้โห คงเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหมาะเมงมากเลยนะ จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม